โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้เป็นคิวของเจ้า XL 750หล่อๆคันนี้เลย นี่ครับ ดูเต็มเต็มลำก่อน เจ้า XL 750 คันนี้นะครับ เรียกว่าจัดใส่ชุดป้องกัน แล้วก็ถือว่าเป็นเซ็ตจำเป็น นะครับ ครบชุดสำหรับการเดินทางเลยทีเดียว Crash Bar เป็นงานของ SRC นี่ครับ ที่ลูกค้าเลือกใช้ นะครับ Crash Bar ตัวนี้จะเป็น Crash Bar ที่เป็น lower and upper นะครับ แล้วก็ จะมีเรื่องของการ์ดแคร้งใกล้เครื่องที่เป็นอลูมิเนียมตรงนี้ นะครับ เป็นชุดที่ช่วยป้องกันได้จริง ใช้งานได้จริง นะครับ ขาตั้งคู่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ มาตรฐานนะครับ แล้วก็จัดทำขาตั้งคู่ตรงรุ่นให้กับ XL 750 Motoskill อันนี้ แล้วก็มาที่พระเอกของงานก็จะเป็นในส่วนของชุดปี๊บข้างอลูมิเนียม นะครับ พร้อมกับ rack ข้างตรงรุ่น นะครับ ของ PANTHER เนี่ย ตัวนี้จะเป็นปี๊บอลูมิเนียมทรงมนนะเพื่อนนะทรงมนเรียกว่า งานพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ชุดล็อกระบบล็อกของเขาก็เป็นชุดล็อกระบบล็อกแบบปลดเร็วอ่ะปลดเร็วยังไงหน้าตาของ rack เป็นยังไงดูกันนิดนึงนะครับกุญแจ อยู่ในปี๊บ
เมื่อกี้เอาไว้เนี่ย
ปึ๊บ โอเค นะครับกุญแจอยู่นี่ปึ๊บ
อยู่นี่นี่อยู่
อ่ะอ๋อเดี๋ยวที่ เยอะอ่ะกุญแจก็จะให้มา2ดอกนะครับ ใช้แค่ดอกเดียวอีกดอกนึงเก็บไว้นะครับปึ๊บปิดเดี๋ยวปิดฝาก่อน นี่คือตำแหน่งล็อก นะครับ กดล็อกครับนะครับ แล้วก็กดสลัก safety ตรงนี้ กดสลัก safety ยกสลักขึ้นปึ๊บ นะ แล้วก็กดฝาลงนิดนึง นี่กดฝาลงเพื่อที่จะดึงกดสลักตัวนี้ให้มันหลุดออกมาจากชุดล็อก นะครับ ถ้าเราไม่กดฝาลงเนี่ย มันดึงไม่ได้ กดฝาลงนิดนึงปึ๊บ นะครับ เปิดฝาชึบนี่ฮะ ตัว body เนี่ยจะให้ inner มา แล้วก็ที่ฝาก็จะให้ inner มาเช่นกันนะครับ ตัว inner ตัวนี้สามารถที่จะดึงออกมาซักทำความสะอาดได้เลย นะครับ ตัวนี้ฮะ เอาออกมาเช็ดซักทำความสะอาด ได้แบบนี้เลยนะครับ ตัว body เนี่ยหุ้มกันน้ำมาอย่างดี นี่ฮะ หุ้มกันน้ำมาอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวขอบของฝาปี๊บนะครับ ตัวขอบก็จะมีเรียกว่าเป็นบ่านะกันน้ำให้อย่างดี งานเนี้ยบเลยทีเดียวพรีเมียมพรีเมียมนะครับ ขนาดความจุตัวนี้36 ลิตรนะเพื่อนนะ36 ลิตร ปึ๊บ ปิดฝาครับ ล็อกกุญแจนะครับแล้วก็ ออกแรงกดสลักลงนิดนึง นะครับสิ่งสำคัญคือตัวจุดนี้ต้องล็อกตลอดเวลา นี่ครับล็อกตลอดเวลาถ้าล็อกแล้วกดสลัก safety นี่ไม่ได้นะครับ กรณีที่เราต้องการถอดตัวปี๊บออกจากตัวรถนะครับ กดสลักครับ นะครับไขกุญแจก่อนปลดล็อกก่อนนะครับแล้วก็กดสลัก safety เหมือนกันตรงนี้ กดสลัก safety ปึ๊บ นี่ฮะ แล้วก็ปล่อยชุดล็อกให้ชุดล็อกเนี่ยเขาหลุดจาก ตะขอเกี่ยวตัวนี้ นะครับหลุดแล้วนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจับตัวปี๊บให้มั่นคงนะครับดึงตัวปี๊บ นะครับไปทางด้านหลังก่อน ดึงตัวปี๊บไปทางด้านหลังก่อนนะครับปึ๊บ แบบนี้ พอเสร็จแล้วจอดมี2 step นะดึงมาด้านหลังเสร็จปุ๊บนะครับจับฝาปี๊บได้แล้วนะครับแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้นั่นเอง ถือเป็นชุดปี๊บปลดเร็วนะครับแล้วก็สะดวกมากๆที่ตัวปี๊บที่สำคัญคือรุ่นนี้จะไม่มีหมุดล็อกให้ดูเกะกะตานี่ฮะ จะดูสะอาดสะอาดหล่อๆแบบนี้เลยที่สำคัญคือตัว rack ของเขาเนี่ยนะครับ ระนาบของ rack นะไม่เกินแฮนด์คันนี้ใส่การ์ดแฮนด์นะให้เรียบร้อยนะครับใส่การ์ดแฮนด์ ระนาบของ rack ข้างไม่เกินแฮนด์ในความหมายคือถ้าเราไม่มีปี๊บข้างแล้วเราไปแต่ตัว rack ข้างนะครับสามารถขี่ในเมืองได้ปกติมุดได้ปกติเลย หิ้วเป็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้ได้ด้วย แต่อย่าลืมนะว่ามันก็มี maximum load ของมันนะในส่วนของการหิ้วเป็นกระเป๋าเดินทางถ้าเรารู้ว่าในกระเป๋าเนี่ยเรามีของหนักแล้วหนักมากเนี่ยแนะนำให้อุ้มดีกว่า นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใส่อะไรหนักๆเนี่ยหิ้วเป็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้ก็สะดวกขึ้นที่พักได้เลย เวลาใส่นะครับให้สลักตัวเนี้ย นะครับลงไปที่ตัว rack ก่อน ปึ๊บ ลงไปที่ตัว rack ปึ๊บนี่ฮะ นะครับ จุดสังเกตนะเราจะใส่แบบนี้ไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ได้ นะครับไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่ามันเลยชุดล็อก เราต้องใส่ให้ตัวสลัก อยู่ตำแหน่งประมาณนี้ ให้ตัวแง่งตัวนี้ครับ เตรียมที่จะเข้าไปขบกับตัว rack ด้านหลังแบบนี้ปึ๊บ แล้วดันปี๊บไปข้างหน้า ชุบ แต่ตอนที่เราดันปี๊บไปข้างหน้าให้มั่นใจด้วยว่ารถเราอยู่ในตำแหน่งที่โอเคนะครับที่ไม่ใช่ว่าสามารถที่จะวิ่งไปข้างหน้าได้นะ ปึ๊บ ต้องจับรถ <laughs> ต้องจับรถหน่อยโอเค ปึ๊บ โอเคดึงรถไปหน่อยดึงรถไปหน่อย ดึงรถไปหน่อย โอเคแน่นละ กดสลัก safety ครับ ให้ชุดล็อกเข้ามาเกี่ยวที่ตะขอแล้วดึงกลับ แบบนี้สิ่งสำคัญเลยนะ ตัวนี้ต้องล็อกตลอดเวลา ต้องล็อกตลอดเวลากันมันดีดตัว ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง นะครับ ชุด rack ข้างชุดนี้จะมาพร้อมกับการ ตัวโครงค้ำโครงค้ำหลังนะครับกันโครง แบบนี้เลยแข็งแรง นะครับรับน้ำหนักได้ 20-30 กิโลเลยครับในส่วนของตัวชุด rack ชุด crash bar ชุดการ์ดแฮนด์เนี่ยที่เราบอกการ์ดแฮนด์ตัวนี้เป็นงานของ Panther นะครับเราทำขาทำอะไรให้ตรงรุ่นนะครับไม่ต้องดัดแปลงตัวรถแม้แต่จุดเดียว นะครับเวลาเลี้ยว นะครับ อิสระเลยไม่ติด นี่เลยโอเคอ่ะสนนราคาชุดนี้ทั้งเซ็ตนะครับ ทุกรายการที่บอกไปเมื่อกี้เดี๋ยวจะใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ